สวัสดีครับ บุญส่งฟาร์ม channel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การเปรียบเทียบ ระหว่างลูกควายที่แยกออก ไว้ นอกฝูงนะครับนะที่ ลุงบุญส่งนั้น เป็นงานในเรื่องของการเปรียบเทียบและ ในเรื่องของ การ เขาเรียกว่าสังเกต นะครับนะการเจริญเติบโตของลูกควายครับ นี่ลูกควายที่เกิดยัง ไม่ถึง2 เดือน บางตัวก็ได้เดือนเศษๆและบางตัวก็ได้ ยังไม่ถึงอาทิตย์ครับ นี่คือการเจริญเติบโตลุงเปรียบเทียบแล้วเจริญเติบโตได้ดีกว่า นี่ก็เพิ่งได้ประมาณสัก 3-4 วันนะครับนะที่เจริญเติบโตได้ค่อนข้างที่จะดี นี่คือในเรื่องของการติดตามและประเมินผลในเรื่องของการดำเนินงานในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการทำฟาร์มควายครับ นี่แม่ควายด้วยนะครับนะที่ แยกออกมาแล้วลุงบุญส่งใช้ พ่อควายนั้นกระตุ้น อยู่ตลอด จึงเกือบจะผสมพันธุ์เกือบหมดนะครับนะ นี่ทีนี้ที่เรียงแถวอยู่นี้ ผสมพันธุ์หมดแล้วนะครับนะก็ยังเหลืออยู่อีก ประมาณ2ตัว นี่คือในเรื่องของ การเขาเรียกว่า เข้าหลักในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าอิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ที่เรามีในเรื่องของ ความ เขาเรียกว่า มีหลักธรรมที่นำมาปฏิบัติได้อย่างจริงจังนั้นผลย่อมออกมาอย่างนี้ครับที่ลุงมาส่งให้เห็น ไม่ว่างานหรืออาชีพไหนๆถ้าเราใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประยุกต์ใช้แล้วนั้น ก็จะประสบความสำเร็จ ทุกๆอาชีพครับ นี่คือในเรื่องของข้อเปรียบเทียบที่ลุงบุญส่งได้นำเสนอกับเพื่อนๆ FC และลูกๆหลานทุกคนถ้าเริ่มต้นด้วยการ ดำเนินงานหรือทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นงานราชการงานเอกชนหรืองานอื่นๆ ที่เราจำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่า ใช้หลัก ทำพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จะย่อมประสบความสำเร็จที่ดีเยี่ยมดีกว่าที่เรา ทำแบบตามมีตามเกิดทำแบบไม่มีเป้าหมายทำแบบ เขาเรียกว่าไม่มีความกระตือรือร้นครับ นี่คือ ผลที่ลุงบุญส่ง ได้เขาเรียกว่า เอาจริงเอาจังในเรื่องของการทำฟาร์มควายครับ แต่ยังลุงบุญส่งยังขาดอยู่อีก นะครับนะที่ยังไม่มีประสบการณ์และยังไม่มีความรู้นั่นก็คือการผสมเทียม นี้ลุงบุญส่งก็จะต้องพยายาม ทำให้ ได้ข้อเปรียบเทียบระหว่างที่ลุงบุญส่งผสมจริงกับผสมเทียมนั้นมีข้อแตกต่างกันอย่างไร ก็จะนำข้อมูลต่างๆเผยแพร่ให้กับลูกๆหลานๆและเพื่อนๆ FC ได้เข้าใจกันครับ นี่คือทุกงานทุกอาชีพถ้าเราใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติ อย่างต่อเนื่องแล้ว ท่านก็จะ บรรลุเป้าหมายที่ท่านต้องการนั่นก็คือในเรื่องของ ความสำเร็จ ในเรื่องของธุรกิจ ความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินชีวิต ทุกเรื่อง ท่านจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ครับ นี่คือข้อเปรียบเทียบที่ลุงบุญส่งให้เห็นว่า ลูกควายที่แยกออกจากฝูงนั้นดีกว่า ก็เพราะว่าหนึ่ง พี่เขาไม่ได้แย่งกินนม น้องนะครับนะ แล้วก็ ในเรื่องของ การ กินนมนั้น ก็จะได้เต็มที่ครับเพราะว่า เขาไม่กลัวฝูงไม่กลัวเพื่อนๆไม่กลัวอื่นๆที่ลุงบุญส่งเมื่อก่อนไม่ค่อยได้แยกนั้นลูกควายก็แคะแกนไม่เจริญเติบโตอย่าง เต็มที่ ก็เป็นการเสียเวลาครับ ทั้งค่าใช้จ่ายค่าเลี้ยงดูหรือค่าในเรื่องของอาหารต่างๆ ก็ เขาเรียกว่า ไม่ ได้ผลอย่างเต็มที่นั่นเอง นี่คือข้อเปรียบเทียบระหว่างที่ลุงบุญส่งนำเสนอในวันนี้ครับเพราะว่าการ ที่สิ่งไหนที่มันจะทำได้ดีกว่านั้นลุงบุญส่งต้องรีบแก้ไขครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ